เป็นคนที่ไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากไปเป็นทหารอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ต้องเข้าไปเป็นทหารนะคะ เขาก็พยายามปลอบตัวเองว่าก็ก็ไม่เป็นไร ก็แค่ คิดจะว่าไปออกกำลังกาย สักปีหนึ่งก็คงไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะตอนที่เขาได้ไปอยู่ในนั้นนะคะตอนที่หนูเข้าไปเยี่ยมเขาอ่ะเขาบอกว่า เขาได้ไปเห็นการกระทำของครูฝึก แล้วก็การลงโทษที่แบบเกิน เกินกว่าที่แบบเราเราไม่สามารถไปทำกับคนคนหนึ่งได้แบบนั้นนะคะเขาบอกว่าเขากลัวเขาไม่ได้อยากอยากไปอยู่ในนั้น เขาอยากออกมาอยู่กับหนูตอนนั้นนะคะ ตอนนี้หนูก็เลยคิดว่าถ้าถ้าสมมติตอนนั้นน่ะหนูรู้หนูรู้ว่า ถ้าหนูรู้ว่าเขาเขาจะไม่ปลอดภัยอ่ะเราสามารถไปร้องเรียนหรือว่าไปแจ้งแจ้งกับใครได้บ้างแล้วสามารถพาเขาออกมาจาก ตรงนั้นตอนนั้นนะคะเขาก็คงจะไม่ได้ไม่ได้มาเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ เพราะว่าเป้าหมาย เป้าหมายในชีวิตของเขาอ่ะเขาก็บอกว่าเขาอ่ะ อยากเปิดโรงเรียนสอนภาษา ภาษาเกาหลีอะค่ะเพื่อที่จะสอนคนที่เขาตั้งใจอยากไปทำงานที่ประเทศเกาหลีแบบถูกกฎหมายเพราะว่าแฟนหนูเขาจบ เอ่อ เอกภาษาเกาหลีมาค่ะแล้วเขาก็เป็นครูสอนภาษาเกาหลีด้วยเขาอยากทำโรงเรียนแล้วก็อยากทำให้แบบเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายให้คนไปถูกกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเข้าไปเป็นทหาร แล้วพอ เขาเข้าไปเป็นทหารอะแล้วเขาต้องมาตายตายกับกับเรื่องที่เขาไม่ชอบแล้วก็ ถ้าพวกหนูก็ไม่ชอบอย่างเงี้ย ทางครอบครัวก็รับไม่ได้แล้วก็รู้สึกรู้สึกสงสารสงสารเขามากๆเลยค่ะ แล้วก็เรื่องเรื่องคดีค่ะ ตอนนั้นตอนนั้นที่แฟนหนูเพิ่งเสียเลยอะ หนูหนูตั้งใจนะคะว่าหนูจะสู้แต่ว่าแต่ว่าหนูก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันต้องเริ่มจากตรงไหนค่ะโชคดีที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับทางมูลนิธิภาษาวัฒนธรรมอะค่ะที่เขายื่นมือเข้ามาช่วย เขาก็เลยแนะนำว่าตอนนี้เราสามารถไปยื่นเรื่องกับทางอัยการจังหวัดได้เลยนะเพราะว่ามันมีพรบคุ้มครองแล้วก็ทรมานอุ้มหายอะค่ะ ทางหนูก็เลย ได้ไปยื่นกับทางอัยการแล้วก็ดีที่แบบอัยการบอกว่า มันเป็นเคสแรกนะที่เกิดขึ้นแล้วก็จะใช้พรบนี้แล้วเขาจะพยายามช่วยเต็มที่ แล้วอัยการอ่ะเขาเขาก็ดีที่เขาแบบ เห็นใจถึงครอบครัวของหนูอะค่ะเขาเข้าไปดูในเคสนี้อย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ช่วยลงพื้นที่ไปดูในพื้นที่ในค่ายทหารด้วยค่ะ จนถึงตอนนี้เรื่องก็ดำเนินมาถึงขั้นที่แบบเกือบจะตัดสินแล้วแต่ว่าทางทหารนะคะ เขาก็ยังแบบยื่นเรื่องต่อศาลว่า เอ่อให้ย้ายไปที่ศาลทหารทั้งที่ตอนนี้ เรื่องมัน เอ่อขั้นตอนสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยก็หมดไปแล้วเหลือแต่ตัดสินแต่ทางทหารเขาก็ไม่ยอมเขาก็ยังยื่นเรื่องไป ให้แบบ ทำเรื่องว่าจะให้ย้ายไปที่ศาลทหารนะคะตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ศาลพลเรือนต่อหรือว่าจะต้องย้ายไปที่ศาลทหารนะคะ ก็เลยต้องรอรอวันที่สามวันจันทร์ที่สามที่จะถึงเนี้ยค่ะทางศาลเขาจะบอกว่าตกลงจะต้องอยู่ที่เดิมต่อหรือว่าจะต้องย้ายไปที่ศาลทหารนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยติดตามกับเคสนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากฝากถึงภาครัฐนะคะว่าแบบทำยังไงก็ได้ค่ะให้ เอ่อคนที่เขาใช้กฎหมายอะค่ะคนเขาภาครัฐอะเขาเข้าใจในเรื่องกฎหมายฉบับนี้แล้วก็เกรงกลัวต่อกฎหมายฉบับนี้อะค่ะ เรา ให้รู้ว่าเขาอะไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ทำร้ายหรือว่าทำลายศักดิ์ศรีของผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอะค่ะ